ล่าสุดเห็นมีภาพกับพี่เจนนี่ออกมาเออ
ครับ
ในที่สุดก็ได้ fitting สักที
เออได้เปิดตัวสักทีเนาะ
ใช่ครับ
เออ
ก็ ใช่ครับอันนั้นก็เป็นครั้งแรกที่ผมมีโอกาสได้ถ่ายรูปคู่กับพี่เจนนี่ด้วย จริงๆก่อนหน้านั้นเราก็มีโอกาสได้เจอกันมาแล้วครับ แต่ว่าเราก็จะเป็นการเวิร์กช็อปกันซะมากกว่าครับผมนะครั้งนั้นก็เป็นการแบบได้ถ่ายรูปร่วมกันครั้งแรก
ตอนนั้นที่เวิร์กช็อปกันได้คุยอะไรกับพี่เขาไหมเพราะด้วยความที่เราก็ได้เจอพี่เขาครั้งแรกและได้ประกบพี่เขาด้วย
โอ้ คุยเยอะเลยครับ เพราะว่า ครั้งแรกเหมือนกับเราก็ยังจะมีความเกรงๆอยู่ เพราะว่าพี่เขาด้วยความที่แบบเขาเป็น ดาราที่แบบผ่านมาหลายเรื่องแล้ว แล้วแบบมีความเป็นมืออาชีพสูงมากแล้วด้วยความที่เรายังใหม่ด้วย เราก็เลยพยายาม จะคุยเพื่อเหมือนละลายพฤติกรรมของเราด้วยครับแล้วก็ชวนพี่เขาคุยถามแบบถามแต่ละเรื่องแต่เรื่องที่เล่นมาอะไรเป็นไงพระเอกคนแรกของพี่เจนนี่เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยครับพี่เขาก็เล่าให้ฟังว่าแบบ พระเอกคนแรกของพี่เขาคือพี่นกฉัตรชัย จนปัจจุบันตอนนี้มาเล่นคู่กับผมก็โอ้โห
อืม
พี่เจนนี่ก็เป็นนางเอกที่แบบอยู่มานานมากๆครับ เราก็ได้แลกเปลี่ยนอะไรกันค่อนข้างเยอะเลยครับ เกี่ยวกับพวกไลฟ์สไตล์หรือว่าการใช้ชีวิตเงี้ยครับทำให้เราเข้าใจกันและกันมากยิ่งขึ้นด้วย
คือแต่พี่เจนนี่เขาไม่ได้รับละครมานานมากนะ
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันที่ตอนแรกบอกว่านางเอกเป็นพี่เจนนี่ครับ เพราะว่าตอนแรกเห็นว่าพี่เขาไม่ได้รับละคร กลับมารับเรื่องแรกก็เป็นผมเลยก็ กดดันไหมก็นิดนึงครับ แต่ก็จะทำให้เต็มที่แล้วกันครับ
เก่งไหมเก่งไหม
ก็เกรงครับ
เขาคือเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณนะคะ
ใช่ครับ อย่างในเรื่อง มุนินมุตาครับ โอ้โหคือแบบเห็นพี่เขาเล่นแล้วแบบ
อืม
ถ้าผมเจออย่างนั้นในซีนกับพี่เขาคือแบบจะเอาพี่เขาอยู่หรือเปล่าครับ
อืม
เรามีการเข้าเวิร์กช็อปเพิ่มไหมคะเราจะเรียนเป็นแบบ
ก็มีเวิร์กช็อปแต่งหน้าครับ
การแสดงอย่างเงี้ยค่ะ
ไอ้ที่รูปมันออกมาใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
แต่งหน้าที่ต้องปัดแก้มอะไรเนี่ยนะ
อ่าใช่ครับที่ต้องเขาเรียกบล็อกตาเหรอครับ
เออเห็นบอกว่าอย่าเขียนสูงมากอย่าแต่งหน้าลอยใช่ไหมที่คนแฟนคลับชอบแซว
เขียนตา อ่าใช่ครับ
มันเป็นยังไงบ้างซีนนั้นที่ต้องเวิร์กช็อป
มันค่อนข้างยากนะครับสำหรับการแต่งหน้าการแต่งหน้าคนอื่นก็ยังก็ถือว่ายากแล้วแต่ว่าพอเราต้องมานั่งแต่งหน้าตัวเองมันยิ่งมีความยากขึ้นไปใหญ่เลยครับเพราะว่า มุมมองที่เราเห็นอย่างเงี้ยเราอาจจะเห็นได้ไม่ชัดเท่ากับเรามองหน้าคนอื่นครับพอเรามาแต่งเองเราก็ต้องแบบมีความตั้งใจนิดนึงแต่ว่าในเรื่องเนี่ยตัวกัตก็คือแบบจะเป็น ช่างแต่งหน้าที่แบบมีความเป็นมืออาชีพมีความโปรครับเราก็เลยต้องฝึกเรื่องแบบความโปรหรือว่าจริตอะไรในการแต่งหน้าอย่างนี้ค่อนข้างเยอะเลยครับ
ปกติเราแต่งหน้าเป็นไหม
ไม่เป็นครับ
เราดู feedback จากแฟนคลับเยอะไหมคะแบบว่าเราควรปรับตรงไหนยังไงบ้าง
ก็เห็นที่พี่แฟนคลับเขาแซวๆบ้างครับส่วนใหญ่จะเห็นเป็นแซวครับผม
อืม
แต่เรื่องอะไรเป็น
แซวเรื่องสวยสวยเกินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออใช่
อ๋อแต่งหน้าเป็นแบบเป็นดูเป็นสวย
ใช่ครับเพราะว่ามันจะมีแบบการ เขียนขอบตาบล็อกตากรีดอายไลเนอร์อะไรด้วยครับ
ปัดแต้ม
แต่เราน่าจะชินแล้วอ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็แซว
ชินถ้าคนอื่นแต่งให้ครับแต่แต่งเองไม่ชินเลยครับ
มันอะไรยากสุดอะไร
หมายถึงว่าคุณโชคกับ
เอออะไรยากสุดในการแต่งหน้า
ยากสุดในการแต่งหน้า
ตกตาเนี่ยแหละครับผมว่ายากสุดแล้วครับถ้ารวมทั้งหน้าเลยนะครับส่วนอื่นก็แบบปัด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 แต่ว่าส่วนตรงตาเนี่ยมันก็จะต้องแบบมีความประณีตแล้วถ้าเกิดสมมุติเราขีดพลาดไปแม้แต่นิดเดียวอย่างเงี้ยแล้วมันไม่เหมือนอีกข้างหนึ่งเราก็ต้องมานั่งลบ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 ทีนึงก็คือแบบมันก็จะเลอะพอเลอะเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมานั่งเช็ดอีกแล้วก็นั่งเขียนใหม่มันก็จะยากครับ
ผู้ชาย เราใช้เวลากี่
แสดงว่าในบทมันค่อนข้างที่ต้องเป็นมืออาชีพมากเลย
ใช่ครับเพราะในเรื่องรู้สึกจะเป็น
แบบ
อันดับต้นๆเป็น
บล็อกเกอร์
beauty
บล็อกเกอร์
ประมาณ beauty blogger อันดับต้นๆของประเทศครับ
อืม
ตอนนี้สามารถแต่งอะไรได้เองบ้างไหม
ชีวิตจริง
ก็ถ้าลงรองพื้นอะไรธรรมดาก็โอเคครับแต่ว่าเรื่องตาอะไรอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงครับผมเพราะมันค่อนข้างจะยาก
หลังจากวันนั้นเวิร์กช็อปเสร็จมีการกลับไปทำที่บ้านไหมหรือว่าคุณแม่มาลองบ้าง
อ่า
มีให้พี่เดียมาสอนเพิ่มครับ
เออ
ได้ลองแต่งใครแล้วหรือยัง
สอนเพิ่มที่ห้อง แต่งพี่ไก่ครับ
แก่เวลา
พี่ไก่ว
พี่ไก่ว
อยู่
อ๋อพี่
รายุทธ
ลา
ดาวยุ
พี่ไก่วรายุทธครับ
ทำไมเขาถึงยอมเธอขนาดนั้น
ไม่รู้เหมือนกันเหมือนวันนั้นผมไปเวิร์กช็อปตอนแรกเขาก็ให้ผมอ่ะลองแต่งหน้าตัวเองก่อนพอผมแต่งหน้าตัวเองเสร็จปุ๊บก็ เหมือนอยากให้ลองแต่งพี่ไก่ดูพี่ไก่เขาก็เลยมานั่งเป็นแบบให้ผมแต่งครับผมก็แต่ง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 ออกมาพี่ไก่ก็บอกเออก็ใช้ได้ ก็พอใช้ได้ครับ
อืม อย่างวันนี้เราแต่งเองด้วยหรือเปล่าวันนั้น
อืม
เอาไม่ไม่ไม่ครับ
มึงเห็นเหรอรูปนี้ขนาดนั้น
<laughs>
แต่ของ
อ่าอ่า
แต่ของกัฟพอคลิปออกมาคนก็บอกว่าแต่งแล้วสวย
อ่า
ใช่ครับแต่ว่ากว่าจะออกมาได้หน้าอย่างนั้นเสียเวลาไปประมาณชั่วโมงกว่าๆได้ครับกว่าจะออกมาได้อย่างนั้น
อืม พอกัฟดูคลิปตัวเองว่าชมไหมว่าเออเราหน้าหวานเราหน้าสวยไหม เพราะแฟนคลับเอาไปตัดต่อวิกนะ
เออ ก็สวยสวยก็ได้ครับสวยก็ได้ครับ
แต่จริงๆกำน่าจะชินเนอะเพราะเหมือนแบบทุกคนก็
ใช่ครับ
พูดบ่อยว่าเรื่องว่าเออ
ใช่เขาชอบชมว่าผมสวยมาตั้งนานแล้วครับ <laughs> หล่อคำว่าหล่อนี่จะเห็นน้อยน้อยกว่าครับส่วนใหญ่จะเห็นเป็นสวยครับ
อืม
แต่เราอยากได้แบบไหนมากกันให้ชมว่าอะไร
อืม
อืม น่ารักแล้วกันครับ
อืม
ตอนนี้แฟนๆก็เรียกกัจจัง
ใช่ครับตอนนี้ไปที่ไหนก็จะมีแต่กัด
กัจจัง เออ
กัดจังของคุณวาอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะครับ
เป็นไงชอบไหมคะชื่อนี้
ก็น่ารักดีนะครับกัดจังมันก็คล้ายๆค่อนข้างคล้ายกับชื่อผมด้วยครับกัดกับกัดกับ
อืม
ก็น่ารักดีครับ
เห็นว่าจะเริ่มถ่ายเดือนตุลาใช่ไหม
ก็ถ้าเขาเปิดให้ถ่ายอะไรทุกอย่างเรียบร้อยโอเคก็น่าจะราวๆนั้นแหละครับ
แต่ดูเหมือนกับพอเจอพี่เจนนี่บ่อยๆขึ้นดูแบบสบายขึ้นไม่เก่งไม่
ใช่ครับเพราะว่าครั้งแรกเราก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งครับพอมาเข้ามาแล้วก็มาเจอกับคนที่เป็นระดับซูเปอร์สตาร์ของประเทศเลยเราก็จะมีความเกรงในช่วงแรกครับแต่พอได้คุยพี่เจนนี่เขาก็น่ารักมากครับก็เลยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
อืมอันนี้เป็นจานด่วนเลยมั้ยเพราะว่าเหมือนเราก็เป็นความหวังของช่องเหมือนกัน
โอ้ความหวังเลยแหละครับ <laughs> ก็นั่นแหละครับก็ทำให้เต็มที่แล้วกันครับ
อันนี้คือมีแค่เรื่องเดียวอยู่ก่อนใช่ไหม
ตอนนี้ที่แน่ๆก็มีเรื่องเดียวครับ
กดดันไหมคะเพราะว่าเราก็นี่คือเรื่องแรกของช่องสามด้วย
ก็กดดันนะครับเพราะว่าเราก็ใหม่สำหรับละครด้วยครับเพราะว่าการถ่ายหรือว่า บทบาทอะไรต่างๆก็จะค่อนข้างแตกต่างกับซีรีส์ด้วยเราก็เลยต้องศึกษาทำการบ้านค่อนข้างเยอะครับ
แฟนคลับว่ายังไงบ้างจะได้เห็นผลงานของพี่กัฟแล้วเนี่ย
ก็รอกันครับพี่แฟนคลับเขาก็แบบคอยส่งกำลังใจคอยแบบคอยเชียร์ว่าแบบทำให้เต็มที่คอยติดตามรอติดตามอยู่นะก็ อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับเพราะว่าคิดว่าน่าจะออกมาสนุกแน่ๆเพราะในหนังเรื่องมันมีแบบดราม่าก็มี comedy ก็มีอะไรก็คือครบรสเลยครับ
กับรู้สึกยังไงว่าวันที่กลับเข้าช่องสามอะแฟนคลับเขาค่อนข้างแบบโหตื่นเต้นมากๆให้การต้อนรับแบบโหมากๆเลยอะไรเงี้ย
ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆแฟนคลับนั่นแหละครับที่แบบคอย support คอย ดูแลหรือว่าคอยตามไปให้กำลังใจในเรื่องต่างๆพอเขาเห็นว่าเราเนี่ยได้เข้าไปอยู่กับบ้านของทางช่อง3เนี่ยเขาก็เหมือนกับว่า เห็นว่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในอาชีพในการงานอาชีพของเราพี่ๆเขาอยากจะมาอยู่ใน moment นั้นผมก็ดีใจมากๆครับ
อืมแสดงว่าเขาก็เริ่มเปิดใจมากขึ้น
ใช่ครับ
อืมเพราะเห็นล่าสุดพี่หนุ่มกรรชัยก็ประกาศเลยว่า
พี่ๆเขาก็น่ารัก
Gulf Kanawut กำเนิดพลอย
ใช่ครับกลายเป็นกำเนิดพลอยไปแล้วครับผม
น้องรักของผม รู้สึกยังไงบ้างกับการที่ได้สถาปนาเพราะพี่หนุ่มปกติไม่ค่อยให้ใครนะ
<laughs> ก็ดีใจครับเพราะพี่หนุ่มเขาก็เป็นคนที่เราก็ ให้ความเคารพให้ความนับถือเพราะว่าเราเห็นผลงานเขาหรือว่าเห็นเขาในรายการต่างๆเนี่ยพอเราได้ดูเขาเราก็คิดว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยเรามีโอกาสได้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรหรือว่าเป็นนักข่าวเนี่ยเราก็อยากจะ
อืม อืม
ทำแบบพี่หนุ่มเหมือนกันครับ
เป็นไอดอลเลย
ใช่ครับ
อืมเราเกิดทันในยุคของพี่ที่เขาเฟื่องฟูไหม
เฟื่องฟูมารู้อีกทีก็ตอนที่พี่เขาแต่งงาน
อื
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก่อนแต่งงานเรารู้ประวัติพี่เขาไหม
ม
ก็รู้มาบ้างครับ
เออ
อื ม
อยากเดินตามรอยพี่เขามาเพราะว่าเราเป็นน้องเขา ถามเบาอ่ะ
ก็ กับก็เป็นกับดีกว่าครับ
เออ
หลังอยากถามเรื่อง fan meeting บ้างหลังจากนี้มี plan อะไรไหมคะหลังกับโควิดเนี้ยค่ะ
ถ้าหลังโควิดก็อาจจะมีครับผมพวกแฟนมีตหรือว่าคอนเสิร์ตอะไรต่างๆแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะยังยากอยู่ครับผม ก็อยากให้รอติดตามครับ